นี่ วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ
หมูผัดตะไคร้
หมูผัดตะไคร้นะคะ
หมูลูกเต๋าผัดตะไคร้
หมูเต๋าผัดตะไคร้ เรานำเนื้อส่วนไหนมาทำนะคะ
สันคอ
สันคอ
ผัดด้วยสันแข้ง
<laughs> ตลก
แล้วคอยดูว่ามันจะน่ากินไหม บรรยากาศแบบนี้ต้องมี น้ำชา
น้ำชาอยู่นี่ค่ะ เก๊กฮวยเลย
บรันดีชั้นหนึ่งของประเทศไทย เยอะไหม
ก็ได้หมดแหละ
หมดมันก็จะเยอะไปหน่อย
ให้เธอก็เลยจะทำ หั่นเป็นหั่น
หั่นเป็นลูกเต๋า
หั่นหมูเป็นลูกเต๋า นี่ฉันอะไรใน YouTube
ออกมาก็จะเป็นหกสี่เอี่ยว
หมูสวยๆเลย ขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องข้างนอกนี่หว่า อืม เดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันนะคะ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ
เราทำกับแกล้มนะครับ เราทำเพื่อจะกินกับน้ำดื่มรีเจนซี่บรันดี
อันนี้คือ เตรียมอุปกรณ์อยู่ค่ะ ยังไม่ได้ลงมือนะคะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะ เราจะทำหมูลูกเต๋าผัดตะไคร้นะคะ แล้วก็จะมี ไข่ไข่น้ำนะคะ ไข่น้ำเตรียมมาแล้วรอค่ะ รอที่เราจะทำไปทำกับข้าวกัน พร้อมหรือยังคะเชฟ
ทำไข่น้ำก่อนไหม
ทำไข่น้ำก่อนก็ได้ หรือว่าจะทำ ผัดตะไคร้หมูก่อนก็ได้
ไข่น้ำเราสำเร็จแล้ว
เอาไข่น้ำไปก่อนใช่ไหม อ่ะ
เตาแก๊สจิ๋ว
ไม่ใช่ มันต้องเอาเอาไฟเอาไฟแช็กไปสิ ไอ้ที่ยิงแก๊สมันน่าจะหมดแล้ว นี่ ไข่กี่ฟองนะเนี่ยเธอ
ไข่สี่ฟอง
ไข่สี่ฟองนะคะ เราจะไปทำไข่ไข่น้ำกัน เอา เอาออกสิ
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ นี่ อุ้ย
ร้อนยัง
ใส่น้ำลงไปก่อนจวด